ไอตัววันนี้ที่เราเห็นนี่ มันไม่ใช่ค้างคาวเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนั้น น่าจะเป็นคนแหละ จะว่าไป ไปหาพี่ฟิล์มดีกว่า พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ว่าไงฟิล
หนูขอเข้าไปได้ไหม
เข้ามาสิ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
มีอะไรฟิล
วันเนี้ยที่เราเห็นน่ะ มันตัวอะไรกันแน่อะหนูว่าไม่น่าใช่ค้างคาวนะ หรือว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว พี่ฟิล์ม แต่หนูว่าไม่น่าใช่ค้างคาวอ่ะ น่าจะเป็นคนบินได้อะไรแบบเนี้ย
ฟิลเลอะเทอะไปนอนได้แล้วไร้สาระพี่จะนอนแล้วเนี่ย
ก็ได้พี่ฟิล์ม